เมื่อวันอาทิตย์ที่ 16 พฤศจิกายน 2568 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ลงพื้นที่ช่วยเหลือเกษตรกร ในจังหวัดสุรินทร์ ผ่านโครงการผสมเทียมโค โดยชุดผสมเทียม สถานีผสมเทียม หน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิต หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 ระหว่างวันที่ 8 ถึง 14 พฤศจิกายน 2568 ได้ให้บริการผสมเทียมโคจำนวน 19 ตัว และติดตามลูกโคเกิดแล้วถึง 41 ตัว เกษตรกรได้รับประโยชน์ 34 ครอบครัว ครอบคลุม 12 ตำบล ในพื้นที่อำเภอกาบเชิง อำเภอสังขะ และอำเภอปราสาท การพัฒนาด้านปศุสัตว์นี้เป็นกลไกสำคัญในการเพิ่มรายได้ ยกระดับคุณภาพชีวิต และเสริมสร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับครอบครัวในพื้นที่ชายแดน แม้ต้องเผชิญกับความท้าทายจากสถานการณ์ชายแดน แต่โครงการยังคงเดินหน้าเพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชน ขอบคุณภาพและข่าวจากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สิบเอกธนาชัย พรหมบุตร เรียบเรียงข่าว จ่าสิบเอกสมสกุล เภสัชชา ตัดต่อภาพ รายงาน จากกองบังคับการหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ นปค 54 ที่มาดูแลลูกวัวหลังคลอด ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ นปค 54 มาตรวจท้องวัวให้วันนี้ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ นปค 54 ที่มาผสมวัวให้วันนี้ค่ะ
ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ นปค 54 ที่มาติดตามลูกวัวเกิดใหม่ครับ
ขอบคุณนะคะที่มาผสมวัวให้